พุทธเดินเข้าไปในโรงงานเก่าที่เงียบสงัดในยามค่ำคืน สถานที่ที่เคยคึกคักไปด้วยเสียงของเครื่องจักร และฝีมือการทำงานของคนมากมายตอนนี้เหลือเพียงความเงียบที่น่ากลัวข้าวของและเครื่องจักรหลายชิ้นยังคงตั้งอยู่ในที่เดิมราวกับเวลาหยุดนิ่งไปหลายปีแล้ว โรงงานแห่งนี้เคยเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมที่สำคัญในเมืองนี้แต่เมื่อหลายปีก่อน มันต้องปิดตัวลง เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และความต้องการสินค้าลดลงพุทธถูกจ้างให้เข้ามาตรวจสอบเครื่องจักรที่เหลืออยู่บ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องจักรเหล่านั้นเสียหายไปมากกว่านี้เขามักจะมาที่นี่ในเวลากลางคืน เพราะนั่นคือเวลาที่เขาสามารถทำงานได้อย่างไม่ถูกรบกวน เขาปรับแว่นตาที่ขอบเลนส์เริ่มจะหมองเล็กน้อยก่อนที่มือจะหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปตามทางเดิน ที่เต็มไปด้วยฝุ่น และกลิ่นกร่ำของโลหะที่เก่า และลืมเลือนพื้นผิวของเหล็กที่ถูกทิ้งไว้ดูเหยียบย่ำไปด้วยฝุ่นหนาๆและมีกลิ่นสนิมลอยตลบไปทั่ว เสียงเหล็กขูดกันดังก้องไปทั่วห้องทำงานใหญ่เสียงที่ดังขึ้นมาเหมือนจะเกิดจากการขัดกันของเครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดทำงานพุทธรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว นอกจากเขาและเครื่องจักรที่เหลืออยู่เพียงบางส่วนเท่านั้น เขาหยุดเดินและตั้งใจฟังเสียงที่เขาได้ยิน ไม่เหมือนเสียงเครื่องจักรที่ใช้งานบ่อยๆ มันดังเหมือนมีใครบางคนกำลังทำงานอยู่ในห้องข้างหน้าเสียงเหล็กขูดกันราวกับกำลังลับคมหรือเชื่อมโลหะ พุทธตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปยังห้องที่ดูเหมือนจะมืดมิดที่สุด เขาส่องไฟฉายไปตามผนังและฝุ่นที่เกาะอยู่ตามอุปกรณ์ต่างๆ อย่างระมัดระวังแต่ยิ่งเข้าไปลึกเสียงเหล็กขูดกันก็ยิ่งดังขึ้นกว่าเดิม พุทธรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศเขาหยุดเดินไปชั่วขณะ และลองตั้งสติรู้สึกเหมือนมีสายตาจากที่ไหนสักแห่งกำลังจับจ้องมาที่เขาแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไรเพียงแค่ความมืดที่น่าอึดอัด เขากลับมาสมาธิอีกครั้งและค่อยๆเดินไปข้างหน้าชั่วขณะที่ไฟฉายของพุทธส่องไปยังกลางห้องเขาพบว่าเครื่องจักรบางตัวที่เคยหยุดทำงานอยู่นานกลับมีการขยับเล็กน้อยสายไฟขาดขาด ห้อยๆบางส่วนก็ยังคงส่งเสียงดังกรอบแกรบ พุทธหยุดเดินและพยายามคิดหาวิธีจะตรวจสอบเครื่องจักรเหล่านั้น เขารู้ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเหมือนเครื่องจักรกำลังทำงานเองโดยไม่มีใครควบคุม มันไม่ควรเป็นแบบนี้ พุทธพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะเดินเข้าไปใกล้เครื่องจักรเครื่องหนึ่ง ที่มีเสียงเหล็กขูดกันดังขึ้นอีกครั้ง จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่สัมผัสได้จากอากาศในห้องนั้น และทันใดนั้น เองเสียงเหล็กขูดกันก็ดังขึ้นอย่างรุนแรงก่อนที่มันจะเงียบสงบลงในทันที พุทธยืนนิ่งท่ามกลางความเงียบเขาพยายามตั้งสติ และยื่นมือไปแตะที่เครื่องจักรทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงสัมผัสบางอย่างร่างหนึ่งยืนอยู่ในความมืด เขาหันไปมองและได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากที่ไหนสักแห่ง พุทธทำงานให้เสร็จ เสียงนั้นทำให้เขาหมดสติและเกือบล้มไปข้างหน้า เขาหอบหายใจเร็วขึ้นมองไปรอบตัวแต่ไม่พบใครเพียงแค่ความมืดและความเงียบที่ยังคงอยู่ แต่คำพูดนั้นยังคงดังก้องในหัวของเขา ทำงานให้เสร็จ พุทธรู้สึกได้ถึงความกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในใจแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเสียงนั้นมาจากไหนหรือทำไมถึงได้ยินแต่เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความบังเอิญ เขาตัดสินใจเดินกลับออกจากห้องนั้นและทุกก้าวที่เขาก้าวออกจากโรงงานเสียงเหล็กขูดและกระซิบบางอย่างก็ตามมาเสียง ที่เหมือนจะไม่ยอมให้เขาหนีจากที่นี่ไปง่าย ฮ่าฮ่าวันถัดมาพุทธกลับมาที่โรงงานเพื่อทำงานตามปกติแม้เมื่อคืนเขาจะรู้สึกหวาดกลัวจากเสียงและสิ่งที่เขาเห็นในห้องมืดแต่เขาก็ยังต้องทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและตรวจสอบเครื่องจักรที่เหลืออยู่หลังจากทำงานเสร็จไปบางส่วนพุทธรู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างยังคงรอให้เขาทำอะไรบางอย่างให้เสร็จ เขาเดินไปตามทางเดินที่ทึบแสงคำกระซิบทำงานให้เสร็จ ยังคงดังอยู่ในหัวของเขาและในขณะเดียวกันความรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ก็ยังคงไม่หายไป พุทธเดินไปตามทางที่เขาเคยไปเมื่อคืน โดยไม่ได้คาดคิดว่าจะพบอะไรที่น่ากลัวอีกในวันนี้แต่เมื่อเขามาถึงบริเวณห้องมืดที่เขาเจอเครื่องจักรเขากลับต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นรอยเท้าเล็กๆปรากฏขึ้นบนพื้นดิน ที่เต็มไปด้วยฝุ่นรอยเท้าดูเหมือนจะยังเปียกชื้นแม้ในคืนที่แล้วฝนจะไม่ตกเลย เขาเหลือบมองไปตามทางและพบว่ารอยเท้าที่ยังคงชื้นนั้นเดินไปในทิศทางเดียวกับที่เขามาเมื่อคืนรอยเท้าเหล่านั้นเหมือนกับรอยเท้าที่เดินตามเขาอย่างตั้งใจพุทธรู้สึกว่าเขาคงไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ในโรงงานนี้ในยามค่ำคืนนี้ เขาตัดสินใจเดินตามรอยเท้าดังกล่าวแต่ยิ่งเดินไปความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งมากขึ้นเขาเริ่มหายใจถี่ขึ้นและพยายามยืนหยัดอย่างมั่นคงแต่เมื่อพุทธส่องไฟฉายไปข้างหน้าเขาก็พบว่าเงาร่างหนึ่งยืนอยู่กลางห้องมืด เงานั้นยืนนิ่งไม่ขยับเคลื่อนที่พุทธหยุดยืน และพยายามหายใจช้าๆแต่ไม่สามารถควบคุมความหวาดกลัวในใจได้เสียงที่เขาได้ยินเมื่อคืนกลับดังขึ้นในหูอีกครั้งพุทธทำงานให้เสร็จ เขาส่องไฟไปที่เงานั้นและพยายามเพ่งมองแต่ไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดอะไรได้มากนัก เงานั้นดูเหมือนจะทำให้พุทธรู้สึกเย็นชาไปทั้งร่างเขากลั้นใจ และเริ่มเดินถอยหลังกลับไปอย่างระมัดระวังขณะที่เสียงกึกกักของเหล็กเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นพุทธรู้สึกเหมือนมีร่างบางอย่างเคลื่อนไหวเร็วมากๆ ตามเขามาเสียงเครื่องจักรที่เคยหยุดก็กลับมาดังอีกรอบเขาหันหลังและเห็นแสงไฟที่เขาเพิ่งส่องไปเริ่มสั่นไหวราวกับมีใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ เขารีบวิ่งกลับออกไปจากห้องมืดทันทีที่เขาก้าวออกมาเสียงเครื่องจักรก็หยุดลงและรอยเท้าที่เขาเห็นบนพื้นก็หายไป พุทธรู้สึกเหมือนการตามรอยเท้านั้นจะไม่จบง่ายๆ และรู้สึกว่าคำกระซิบ ทำงานให้เสร็จ ยังคงหลอกหลอนเขาอยู่เขาพยายามจะลืมมันไปแต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างรอเขาอยู่ที่โรงงานยังคงตามมาไม่ห่าง พุทธเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งนี้มากขึ้น เรื่อยๆ หลังจากที่เขาพบรอยเท้าแปลกๆ และได้ยินเสียงกระซิบแปลกประหลาดในห้องมืดเขาเริ่มคิดว่าความกลัวที่เขารู้สึกนั้นอาจไม่ใช่แค่ความกลัวจากจินตนาการเท่านั้น ทุกๆ คืนที่เขาต้องมาที่โรงงานเขาเริ่มได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานเองแม้ จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว บางครั้งเสียงเหล็กขูดกันบางครั้งเสียงเครื่องจักรที่ถูกเปิดใช้งานโดยไม่มีคำสั่งใดๆพุทธไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ได้ คืนหนึ่งพุทธเดินเข้าไปในห้องเครื่องจักรเก่าๆที่เขามักจะตรวจสอบทุกคืน แต่ในคืนนี้บรรยากาศในห้องนั้นต่างออกไปเหมือนมีบางสิ่งที่คอยจับตามองเขาอยู่เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปรอบๆแต่กลับไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ เขาเดินไปที่เครื่องจักรตัวหนึ่งที่มักจะต้องตรวจเช็คส่องไฟไปที่จุดต่างๆของเครื่องจักร และเริ่มบันทึกรายงานแต่ในขณะที่เขากำลังตรวจสอบไฟฉายที่มือก็ส่องไปสะดุดกับรอยเปื้อนสีดำที่ถูกทิ้งไว้บนเครื่องจักรดูเหมือนจะเป็นรอยคราบน้ำมันเก่าๆหรือบางทีอาจเป็นรอยของอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในที่นี่มานาน พุทธไม่รู้ทำไมแต่เขารู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับรอยนั้น เขาเดินไปใกล้ขึ้นและลองขัดถูมันออกแต่เมื่อมือเขาสัมผัสไปที่รอยนั้นร่างกายของเขาก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเย็นเยือกแทรกซึมไปทั่วสันหลัง เขาเหลือบไปเห็นบางสิ่งสะท้อนแสงในมุมห้องเครื่องจักรที่หยุดนิ่งอยู่หลายตัวเริ่มเคลื่อนไหว โดยไม่มีคำสั่งเสียงเหล็กกระทบกันดังขึ้นซ้ำๆเหมือนมีมือคนกำลังปรับแต่งมัน ใครอยู่ที่นี่พุทธร้องเสียงดังออกไปเขาพยายามคุมความกลัวที่เริ่มแผ่ขยายไปทั่วร่างแต่ไม่มีใครตอบกลับมาเขาเดินไปที่เครื่องจักรหนึ่งที่เริ่มเคลื่อนไหวตามที่เขาเห็นเสียงงอเครื่องจักรทำงานอยู่ในมุมมืด และเมื่อเขาก้มลงดูที่เบื้องล่างของเครื่องจักรเห็นภาพเงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นที่บริเวณรอบๆตัวเขา มันเหมือนจะเป็นเงาของคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเขาแม้จะมองไม่เห็นใบหน้าแต่พุทธสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมันที่เหมือนอยู่ข้างๆเขาคำกระซิบบางอย่างดังขึ้นในหัวของเขาพุทธทำงานให้เสร็จ เขาหันไปมองเห็นเงานั้นชัดขึ้นมันไม่ได้เป็นแค่เงาที่ไร้ร่างแต่ดูเหมือนจะเป็นร่างมนุษย์ ที่ยืนอยู่ข้างๆเครื่องจักรพุทธรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกบังคับให้ทำบางสิ่งบางอย่างเขาเริ่มตื่นตระหนก และรู้สึกถึงลมหายใจที่หนักหน่วง ร่างนั้นเงียบและไม่ขยับแต่พุทธเห็นแสงไฟที่สะท้อนบนเครื่องจักรเขาเห็นเงาค่อยๆลอยไปที่ตัวเครื่องจักรที่เคลื่อนไหวเองจากนั้นไฟฉายของเขาก็ส่องไปที่เครื่องจักรและเห็นว่าเครื่องจักรกำลังทำงานเหมือนมีใครคอยบังคับมันอยู่ เสียงกระซิบบอกว่าทำงานให้เสร็จอีกครั้งพุทธหยุดหายใจไปชั่วขณะขาของเขารู้สึกอ่อนแรงแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถหนีไปได้คือเขารู้สึกว่าเครื่องจักรนี้กำลังบังคับให้เขาทำงานนี้ให้เสร็จ เขาจึงก้าวไปข้างหน้าสัมผัสเครื่องจักรและปรับการตั้งค่าบางอย่างเพื่อลองหยุด มันเสียงเหล็กขูดกันค่อยๆหยุดลงแต่คำกระซิบบางอย่างที่เขาได้ยินนั้นยังคงอยู่ในหู ทำงานให้เสร็จ พุทธยืนอยู่กลางห้องความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้กลับเข้าครอบงำจิตใจเขาไม่รู้ว่าคำสั่งนี้ มาจากไหนแต่เขารู้ว่า เขาต้องทำอะไรบางอย่างให้เสร็จตามคำกระซิบนั้น ในคืนนั้นพุทธกลับมาที่โรงงานอีกครั้งเพื่อทำงานที่เหลือ และตรวจสอบเครื่องจักรต่อไปเหมือนเขาจะถูกคำสั่ง ทำงานให้เสร็จ คอยบังคับให้เขาทำงานทุกครั้งที่เข้ามาที่โรงงานแห่งนี้เขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การทำงานตามหน้าที่แต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยดึงเขาให้กลับมาเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาพยายามจะหนี พุทธเดินเข้าไปในห้องที่เขาเคยพบเงาร่างเมื่อคืนในคืนที่ทุกอย่างเริ่มออกนอกเหนือการควบคุมของเขาเขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องรอบๆห้องในความมืด และเช่นเคยเขาได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานแต่คราวนี้เสียงไม่เหมือนเดิม มันดังขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนราวกับมีคนกำลังบังคับให้มันทำงานจนไม่สามารถหยุดได้ พุทธยืนงงอยู่ในห้องแต่แล้วเขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาไม่อาจจะอยู่เฉยๆได้เขาเห็นร่างเงาของผู้คนหลายคนยืนอยู่ตรงเครื่องจักรบางตัวร่างเหล่านั้นเงียบ และไร้เสียงเหมือนมีตัวตนที่ไม่สามารถสัมผัสได้ ร่างหนึ่งในนั้นยืนหันหลังให้พุทธมันเหมือนจะหันมาทางเขาและทำท่ากำลังเรียกเขาให้ไปที่เครื่องจักรในมุมหนึ่งของห้องพุทธกลืนน้ำลายและพยายามควบคุมความกลัวที่กำลังตีตื้นขึ้นมาในใจเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เครื่องจักรที่อยู่ในมุมห้องเสียงเครื่องจักรก็ดังขึ้นอีกครั้งราวกับว่ามันเริ่มทำงาน จากการกระทำบางอย่างที่เขาไม่สามารถอธิบายได้พุทธรู้สึกว่าเครื่องจักรนั้นกำลังควบคุมตัวเอง ทันใดนั้นเองเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่เคยสัมผัสในตอนแรกพอหันกลับไปเขาก็พบว่าร่างเงาทั้งหมด ในห้องนั้นหายไปอย่างรวดเร็วเหมือนฝันแต่สิ่งที่ทำให้พุทธช็อกคือเมื่อเขามองไปที่เครื่องจักรเขาพบว่ามีคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เครื่องจักรนั้นราวกับกำลังทำงานอยู่ ชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมันเขาหันหน้ามาและยิ้มให้พุทธแต่รอยยิ้มของเขาไม่เหมือนยิ้มของมนุษย์มันเหมือนกับการเสยยิ้มจากผู้ที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว พุทธเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้มันไม่ได้กระซิบ มันดังก้องอยู่ในหูของเขาทำงานให้เสร็จ พุทธขยับตัวไปข้างหลังแต่ไม่สามารถขยับออกจากจุดนั้นได้เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังถูกกดดัน จากบางสิ่งที่เขามองไม่เห็นเขาพยายามจะหลบหนีไปแต่ร่างเงานั้นก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเขา ทันใดนั้นเครื่องจักรก็เริ่มทำงานอีกครั้งเหล็กขูดกันเสียงดังราวกับเครื่องจักรตัวนั้นกำลังสั่งให้เขาทำงานพุทธ เริ่มหายใจแรงขึ้นและรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังสูญเสียการควบคุมเขารีบวิ่งออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว และพยายามจะออกจากโรงงานให้เร็วที่สุดแต่พอเขาก้าวออกจากห้องเขากลับเห็นเงาร่างของชายที่นั่งอยู่บนเครื่องจักรเดินตามเขามาเงาร่างนั้น ไม่พูดอะไรแต่พุทธรู้สึกว่าเขากำลังถูกตามล่าอยู่ เขาวิ่งไปตามทางเดินที่คุ้นเคยพยายามจะหาทางออกแต่เส้นทางกลับมืดมิด และดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในโรงงานนี้กำลังหลอกหลอนเขา เมื่อเขากลับถึงทางออกพุทธรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามติดเขามาเขาหันไปมองและเห็นเพียงความมืดรอบตัวไม่มีร่างเงาของชายคนนั้น หรือเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ แต่ความรู้สึกที่หนักหน่วงเหมือนจะมีใครบางคนคอยบังคับให้เขาทำงานนั้นยังคงตามติดเขาไปตลอด พุทธกลับมาที่บ้านในสภาพที่ร่างกายเมื่อยล้าและจิตใจไม่เป็นสุขเขาพยายามหลับตาและพักผ่อน แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ไม่หายทุกคืนที่เขาหลับเขาจะฝันถึงโรงงานเก่าที่มีเสียงเหล็กขูดกันเสียงเครื่องจักรทำงานเองและร่างเงาของผู้คนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานแห่งนี้และค้นหาประวัติความเป็นมาของมัน พุทธพบว่าโรงงานแห่งนี้เคยเป็นแหล่งผลิตอุปกรณ์เครื่องจักรที่สำคัญในอดีตก่อนที่จะปิดตัวลงไปเมื่อหลายปีที่แล้ว เนื่องจากปัญหาทางการเงินและความเสี่ยง จากการผลิตที่ผิดพลาดซึ่งทำให้ผู้คนจำนวนมากในโรงงานนี้ต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของการดำเนินงาน พุทธเริ่มสะดุดตากับข่าวเก่าๆที่พูดถึงผู้คนที่เคยทำงานในโรงงานแห่งนี้หลายคนบอกว่าพวกเขารู้สึกแปลกประหลาดเมื่อทำงานในนั้น เช่นเดียวกับที่พุทธเคยรู้สึกถึงการถูกบังคับให้ทำงานแม้จะไม่มีใครอยู่ที่โรงงานแล้วก็ตามมีผู้บอกว่ามีความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในโรงงานแห่งนี้ ซึ่งไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ เมื่อพุทธเริ่มสืบค้นมากขึ้นเขาพบว่ามีการเสียชีวิตของผู้จัดการโรงงานที่เกิดขึ้นในตอนสุดท้ายของการปิดโรงงานผู้จัดการคนนี้ชื่อ นายสมชายซึ่งถูกพบว่าตายในห้องควบคุมเครื่องจักรโดยมีร่างกายเต็มไปด้วยรอยไหม้จากเครื่องจักรและแผลลึกที่ดูเหมือนเกิดจากการถูกเครื่องจักรกัดกินนอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่ระบุว่า เขาเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตใจก่อนจะเสียชีวิตเขามักจะพูดถึงการทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนและการที่ต้องทำให้เครื่องจักรทำงานให้เสร็จ พุทธรู้สึกสะท้อนใจเมื่อได้ทราบเรื่องราวนี้เขาคิดว่าความรู้สึกที่เขาได้รับในโรงงานอาจไม่ใช่แค่การหลอกหลอน จากจินตนาการแต่มันอาจเกี่ยวข้องกับวิญญาณของผู้คนที่เคยทำงานในโรงงานแห่งนี้ที่ยังคงวงเวียนอยู่เพื่อทำงานที่ไม่สามารถทำเสร็จได้ในชีวิตจริง เขาตัดสินใจกลับไปที่โรงงานในคืนถัดไปด้วยความหวังว่า จะได้คำตอบที่เขาต้องการ ในคืนที่พุทธกลับไปที่โรงงานอีกครั้งเขาตั้งใจจะหาคำตอบเกี่ยวกับร่างเงา และเสียงที่ตามหลอกหลอนเขาเขาต้องการรู้ว่า เหตุใดวิญญาณเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ และทำไมมันถึงบังคับให้เขาทำงาน เมื่อเขาก้าวเข้ามาในห้องเครื่องจักรอีกครั้งทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีเสียงของเครื่องจักรทำงาน ไม่มีร่างเงาที่เขาคุ้นเคย แต่ในห้องนั้นกลับมีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เขาตกใจ กระดาษแผ่นหนึ่ง ถูกวางงออยู่บนเครื่องจักรกลางห้องมันดูเหมือน จะเป็นเอกสารเก่าๆ ซึ่งเมื่อพุทธหยิบขึ้นมาดูเขาก็พบว่าเป็นบันทึกบางอย่างที่เขียนด้วยลายมือ ทำงานให้เสร็จอย่าหยุด พุทธรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วร่างเขารู้ทันทีว่าคำนี้เป็นคำที่เขาได้ยิน จากเครื่องจักรในทุกๆคืนแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดมันถึงเกิดขึ้นคำสั่งนี้มาจากวิญญาณของนายสมชายที่ยังคงติดอยู่ในห้องควบคุมเครื่องจักรโดยไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ พุทธตัดสินใจพูดออกไปอย่างกล้าหาญนายสมชายถ้าคุณฟังอยู่ผมจะทำงานให้เสร็จ ทันใดนั้นเสียงเครื่องจักรเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเหล็กขูดกันดังลั่นเสียงกระทบกัน ทำให้พุทธรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง กำลังดึงดูด เขาให้ไปที่เครื่องจักรพุทธเข้าไปที่เครื่องจักรตัวนั้น และเริ่มปรับเปลี่ยนมันตามที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่นายสมชายต้องการ ในที่สุดเมื่อเครื่องจักรหยุดทำงานและเงียบสงัดพุทธรู้สึกถึงการปลดปล่อยบางอย่างเขาหันไปมองรอบๆและเห็นร่างเงาของนายสมชายยืนอยู่ตรงมุมห้อง ร่างนั้นยิ้มให้เขาและหายไปในทันที โรงงานนั้นกลับมาเงียบสงบอีกครั้งพุทธรู้สึกว่าคำสั่ง ทำงานให้เสร็จ ได้ถูกทำให้สำเร็จแล้วแม้ว่าจะเป็นแค่การทำงานในคืนเดียวแต่เขาก็รู้สึกว่ามันช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นจากการถูกบังคับให้ทำงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พุทธกลับออกจากโรงงานในคืนนั้นและสัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีก